คุณกำลังพลาดเป้าหมายอยู่ไหม ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า แต่บางครั้งฉันรู้สึกจริงๆว่าตัวเองไม่ผ่านข้อกำหนดของการเป็นสาวกของพระเยซู บางวันฉันรู้สึกไร้ค่า โดยเฉพาะเมื่อเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับผู้เชื่อคนโน้นคนนี้ ที่ดูเหมือนจะได้รับการเจิมพิเศษในการรับใช้ คุณเคยสังเกตไหมว่า แม้แต่เหล่าสาวกของพระเยซูเองก็พลาดเป้าอยู่บ่อยครั้ง หลายครั้งพวกเขาทะเลาะกันว่าใครใหญ่ที่สุด พวกเขาทุกคนหลับขณะที่พระเยซูต้องการการสนับสนุนและคำอธิษฐานจากพวกเขา เพราะพระองค์ทรงรู้ว่ากำลังจะสิ้นพระชนม์ เปโตรถึงกับปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง แต่ถึงกระนั้น พระเยซูก็ยังทรงวางใจให้เขาดูแลคริสตจักรของพระองค์ สาวกไม่เคยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในมุมมองของมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้เพียงแต่บันทึกช่วงเวลาที่ดีงาม หรือความเคร่งศาสนาของสาวกไว้ในพระกิตติคุณเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงเปิดเผยความล้มเหลวของพวกเขา เพื่อว่าแม้ผ่านไป 2,000 ปี เราจะสามารถพูดได้ว่า ฉันก็เหมือนกัน ฉันก็เคยล้มเหลว ฉันก็เคยเย่อหยิ่ง แต่ฉันเป็นที่รัก ได้รับการยอมรับ และพระบิดาในสวรรค์ของฉันก็ทรงเห็นชอบในฉัน ข่าวดีคือ ไม่มีสิ่งใดสามารถแยกเราจากความรักของพระองค์ได้ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงรักบรรดาคนของพระองค์ที่อยู่ในโลกนี้ พระองค์ทรงรักเขาทั้งหลายจนถึงที่สุด ยอห์นบทที่ 13 ข้อ 1 อย่าสูญเสียความหวังในวันนี้ ท่ามกลางความไม่สมบูรณ์ของเราทั้งหมด พระเจ้าก็ยังทรงเลือกที่จะไว้วางใจเรา และในความอ่อนแอของเรานั่นแหละ ที่พระองค์จะทรงสำแดงพระองค์เองอย่างชัดเจนที่สุด ฉันอธิษฐานขอให้ความจริงข้อนี้หนุนใจและปลอบประโลมคุณในวันนี้ คุณคือการอัศจรรย์